ให้ตายสิฝุ่นตลบอบอวนอีกแล้วพี่น้อง จอดยังนี่ โอ้ เพิ่งล้างมาครับเอามาคลุกฝุ่นอีกแล้วรถผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับโอ้ ไปตะลุ่มเลย อ่ะ5 โมงแล้วยังไม่จอดนะครับทีมงาน ยังลุยต่อครับโอ้โหฝุ่นตลบอบอวน หน้างานทีมงานโทรหนึ่งครับ บุกทินหัวหน้าโจร โอ้ ไปใกล้ไม่ได้เลยครับ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ใครขับดูดิ กล้อง เทไหนนี่ ฮะ สายตัวสอง ไกลไหม เทงานตะเล็มบ่ ทำไมเห็นแค่นี้ไปไหนหมดก็ไม่รู้ ช่วงนี้มีงาน อะไรนะที่บ้านกรวดนี่ งานเครื่องปั้นดินเผา โอ้คนเยอะมากเลย ใครว่างๆก็มาเที่ยวนะครับ เอ้า พี่นพขับเลยนั่น โอ้ ว้าถง ฝุ่นคลุ้งเลยวะ พาไปนั่งน้องมะนาวหน่อย ไปโอ้โหจานจู เลยเลยเลย ฝุ่นตลบอบอวนเลย ผมอยากเปลี่ยนเกียร์เหมือนรถเซเบียมากเลยคันนี้ ว้าไปได้ไหมเนี่ย จะไปได้นะ ว้าทง ไม่ฝุ่นตลบแต่ว่า
ดินเข้าไปจูเนาะ
นี่แอบเมียอีกแล้วไอ้ทง แอบเมียป่ะ
เจ็บเมียเลยเนาะส่วนตัวเลยเนาะ
โอ้ยนี่
ถ้าไปอยู่กับเขาหมดสิทธิ์
เอตันนะเว้ย
เอ๊ะหาว่าก็
แน่
จะรอดยาน
จริงเหรอ
หน่วย
เดี๋ยวเมียเองดูสวยนะทง
เยี่ยมอะไรเนี่ย ที่ไม่ได้บอกว่าอะไร
ไม่บอกก็รู้เฮ้ยทำไมมีเข็มกลัดอยู่ในนี้
นี่เสื้อผ้า
ว้าคง เช็ดหน่อยเด้อ
ผมมีแม็กนะ
นายทำไมเห็นไอ้ต้อมมัน จอดอยู่นู่น
ยางรั่วยางหน้ารั่ว
ไอ้นั่นล่ะ
พี่น้องก็น่าจะยางหลังรั่วแล้วหาย
ไอ้น้องอะเห็นอยู่ร้านยางอะ
ครับ นั่นแหละ
โอ
ทีม้งานยางรั่ว
ย นายจอยอะ
กำลังมา
กำลังมา ผู้สาวที่ไหนเนี่ย ใส่แว่นยืนถ่ายคลิป ได้กี่เที่ยวแล้วทง
ไปติดงานหมดแต่ย้ายบอมนี่ แต่กี่เที่ยว เที่ยว
ฮะ
10 กว่าเที่ยว
10 กว่าเที่ยว เติมน้ำมันเท่าไหร่วันนี้
พันวันละพันเลยวิ่งไกลครับ
วันละพัน โอ้ มาแล้วเหรอ สาวจอยมาแล้วครับ เมื่อคืนนอนไหนกันนะ
นอนนี่แหละนอนหอ
นอนบอ มีงานเยอะไหมเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยเมื่อวาน
ไปเรื่อยๆ เกียร์ใส่ยากไหม หรือเหมือนเดิม
มันเดิมเลย
ซื้อยางมาให้นมเย็นยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เดี๋ยว วิ่งให้หมดก่อน
ยางอัดดอกก่อน
ฮะ
อัดดอก
ใช่อัดดอก เมียเองท้องขับรถไม่เป็นไรบ่ ยังปกติดีบ่
ปกติเฉยๆ
บ่เฉยๆเลยนะ โอ้
แน่นอน
อู้น่ากลัวมากเลย ว้า ทางแคบๆครับพี่น้อง ใครมาถมไว้นี่
ไม่รู้
ทางแคบมากครับโอ้หลบกันยากนะเนี่ย ดู วิ่งแต่ในป่าในดงครับผม ช่วงนี้เข้าเมืองไม่ได้ครับอันตรายครับ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะเมืองอ่ะ โอ้ โอ้ต้องมองไกลๆเลยเนาะ เอื้อ ดู
ตรงนี้นะผมเที่ยว
ฮะ
คอยเที่ยวตรงนี้ผมเที่ยว
โอ้ ไปเที่ยวงานไหมนี่งานเครื่องเคลือบ ไปไหม
เนี่ยแฟนไอ้จอยอยากไปแต่ว่าไปไม่ชอบเที่ยว
เอ้า ไปเปิดหูเปิดตามั้งโธ่ ขับรถหลาย
อยากอยู่ชอบอยู่ตามป่าอย่างนี้เนาะ
โอ้อยู่ตามป่านะ
มันได้อรรถรสอยู่งานมันวุ่นวาย
อ๋อถ้าเกิดลูกหลงเนาะอันตรายเนาะ
อะไร
ไปเที่ยวงานไม่ใช่จะปลอดภัยนะพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ โดนลูกหลงมาไม่รู้เรื่องเนาะ
นั่น
ขวดลอยมาโดนหัวแตกหยุดงานอีก ใช่ไหม
วัยรุ่นแถวบ้านผมเยอะ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
โอ้ยองเหรอ
ไป
ฮะ
บ้านกรวดนะ
บ้านกรวดนะ วัยรุ่นบ้านกรวดอู้ อันตรายนะ พวกกระตุงยังวิ่งอยู่ไหมนี่
ไม่เห็นเลย ใจเอา
ย้ายออกแล้วมั้งอะ โอ้ เปิดเบอร์อะไรนี่
สอง
2อู้อู้ รูดเลยครับ ยังไม่ได้เช็คแหนบเลยได้เช็คแหนบบ้างไหมนี่
ปกติ
ใส่เสื้อใครนี่
เสื้อทีมงานเนี่ย
อ๋อ สงกรานต์เขาหยุดกี่วันกัน
ไม่รู้เลยพี่ติ๋ม
ได้หยุดไหม
น่าจะได้อยู่นะสักวันสองวันสามวัน
ปีนี้เขาให้เล่นน้ำไหมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ว่าน่าจะให้เล่นอยู่เพราะมันไม่มีโควิดแล้วนะ
ให้เล่นอยู่ป่ะ อ๋อ
ปีที่แล้วมันมีคืนเขาเลยไม่ให้เล่น
พูดถึงสงกรานต์แต่ก่อนอุ้ยผมมี โอ้เล่นสนุกมากเลยขับรถเล่นเนาะ เล่นไปเล่นมาเบื่อครับ <laughs> แต่ก่อนอยากแต่ให้ถึงวันสงกรานต์ครับจะได้แบบเล่นน้ำแบบ สมัยรุ่นเนาะ พอเราอายุเยอะมาเราก็รู้สึก เบื่อครับ มันอิ่มตัวแล้วอะ โอ้ไกลอยู่ด้วยเนาะ เที่ยวเท่าไหร่เนาะนี่
น่าจะได้อยู่ว่าไกลอยู่
104
ไม่รู้แล้ว
105
เรือแต่มันดันมอนี่
นี่กินน้ำมันตรงนี้แหละ ตันมอเลย โอ้โห แต่ก่อนผมก็วิ่งเส้นนี้บ่อยอยู่ครับสมัยวิ่งดินแต่ก่อนสมัยขับเอง วิ่งทั่วบ้านกรวดรู้ซอยหมดบ้านกรวด วันนี้มีแต่ ปัญหาครับ รถดำยางแตกไป2แมคโครแอร์พังอีกแล้ว นี่ต่อหมอความก็ยางแตก นิ้งนองก็ยางแตก นะครับนี่ตาโน้ตมาปะแล้วนั่น โอ้ ยางหน้าซะด้วยครับ เหลือวิ่งอยู่3คัน
สามคัน บริษัท
บริษัทดินด่วน3คัน เดี๋ยวมีปัญหาเด้อ <laughs> เขาวิ่งงานก่อน โอ้ไกลอยู่นะ ขาเดียวน่าจะประมาณ3 โลอ่ะ มีแต่ขึ้นมอเลยครับ
ตัดติดว่า
โอ้ย ตัวแกวิ่งให้วุ่นครับงานนี้นี่ ตัดติดยัง
ได้ติดแล้ว
เอาคันไหนมาดัน
พ่วงเบ็ดมันหมด
ไม่เอาคันไหนมาดัน
ไอ้ยันมา
ยันมานะ
ครับ
เอาเลยบ่อทองอ่ะ
รอสายคลัด
อ๋อ
ขาด สั่งอะไรยังไม่มา
ตัวแกวิ่งไม่ได้หยุดเลยวันนี้
รอใครขึ้นตะเกียบเหนื่อยเอ้ยไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ไม่เชื่อครับว่าไม่เหนื่อย
เป็นตัวแกเหนื่อยไหม
ว่าวุ่นวายนะเหนื่อยนะ
เนาะ สู้
วิ่งอยู่นู่นวิ่งนี่
เป็น คนขับดีกว่าอย่างนี้เนาะ บายเนาะ
ตามคำสั่งตะเกียบ
ว้านี่ มืดเลยครับวิ่งในป่ายาง
ประหยัดน้ำมันได้แค่ตรงนี้เลย
ใช่ไหมไหลเลยเหรอปล่อยไหลเลยใช่ไหม
ครับ
มันไม่ได้ชันมากนะครับ
แล้วไปดันมอยตรงที่
ปล่อยเกียร์ว่างเลย สมัยผมขับชันกว่านี้อีกผมก็ปล่อยเกียร์ว่างครับแต่ไม่แนะนำนะครับอันตรายครับ
ใช่
โอ้วิ่งไกลมากเลยครับพี่น้อง1,000นี่หมดไหม วันหนึ่งอะ โอ้ ใส่เกียร์เหมือนโกรธเมียว่ะ <laughs> ทางไปเฉือนครับ ไปโน่นไปทะลุกัมพูชาครับฝั่งโน้น อย่าบอกว่าหันไปทางนี้
ใช่
ให้ตายสิพี่น้องดันมออีกแล้วโอ้ งานตะเล็มนี่ โอ้โห ไม่มีนายหน้าก็วิ่งไม่ได้วิ่งนะครับต้องพึ่งนายหน้าครับ แต่ก่อนโอ้ตรงนี้จะเป็นลูกหลังนะครับก็ทำคอนกรีตแล้วก็ยังชั่วหน่อย นี่ ผมวิ่งประจำแหละแต่ก่อน งานตะเล็ม
ชื่อนายเล็มตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อย
นายหน้ากิตติมศักดิ์ นายเล็มตะเล็ม ถึงแล้วบอก ยัง
นัดหมอเกียร์ออกไปนอนโคนนี่
โอ้สมาเทนี่ราคาแพงอยู่ เพราะว่าทางนี้นี่หาดินยากครับ ทำก็ทำไม่สุดนะครับคอนกรีต
หมดงบ
โอ้โห สอเยอะครับเส้นนี้ บ้านนี้สอเยอะมาก อะไรตะเล็ม ยังไงนี่ โอ้ยไม่ได้เจอนานเลยตะเล็ม
เรามือยังไง โอ้สโก้มเลย
ค่อยๆวางค่อยๆวาง
มันก็สโก้มแล้วเรา
ฮะ
ก็จะเล่าได้นี่
อีก็จะนับ ให้เทแต่ที่ยากๆเลยเนาะ
เนี่ยอันที่สองเลย ในใจจะรู้เราสโก้มเลย
ไปหน้าอีกมาหน้าอีก พอ เลยเลยนั่นแหละตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไหนตะเล็ม อีก พอ นายหน้าเล็ม กายจะได้ไหม
บ้าน ได้โลมือเตะครับ
ฮะ
โลมือเตะครับ
อ๋อ
ไอ้จะขา ดูหน้ามันเลยเดินหน้าเลย
เลยเลย ออกนู่นเลย
ไม่ย่างสองคันเลยนี่
เยเบะยางแตกสองคัน ทุบเลยไป โอ้ดูไงกรุบเลยครับ ยาวเลยตะเล็ม โอ้อันตรายอ่ะ ระวังหลังคาบ้านเขาเด้อ อย่าโบกไปให้เขาเทหลังคาบ้านโดนหลังคาบ้านนะตะเล็ม จอยเดี๋ยวไปด้วยเนาะ โอ้ยางฉีกเลย เอ้า โอ้วันนี้เอายันม่ามาครับเนี่ย มีตะปูไหมตะเล่ม โอ้เดินเก็บตะปูให้ด้วยนะ เอ๊ะ หมดแล้วเหรอ มาอีกไหมนี่
เราวิ่งเก่งรู้ไหม โอ้ถามดูเหรอเดี๋ยวตามไหม
โอ้โห ตลบ โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้โห บ๊ายบายครับ อันนี้ควันหรือเปล่าเนี่ย